สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนะแนวนะฮะแชร์แบ่งปันนะฮะ ประสบการณ์นะฮะ ในการเล่นโซเชียลนะฮะแล้วก็ มันมีขยะนะฮะ ขยะโซเชียลนะฮะไม่ว่าแต่ ขยะหลายๆอย่างนะฮะ ในการเล่นนะวันนี้จะมาแนะนำ แนะแนวในเรื่องของ การลบขยะข้อมูลของเมล Gmail เรานะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มี Gmail สาม สี่ Gmail หรือว่าหนึ่ง Gmail แต่ก็ ใช้ ในการ ส่งข้อความผ่าน Gmail นะฮะ มันจะเป็นมันจะทำให้ขยะของ Gmail เราในเครื่องของเราเนี่ย มันหน่วงมันหนืดนะฮะเกิดจากข้อความทาง Gmail ไม่ว่าข้อความในการท่องเน็ต ท่องอะไรนะฮะ ก็จะ อยู่ใน Gmail ของเรานะที่ ข้อความ ขยะที่เราไม่เคยลบเลยนะฮะมันจะทำให้ ขยะสะสมเป็นร้อยๆนะฮะสองสามร้อยนะฮะ ขยะ Gmail ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปนะฮะ ไปดูที่ Gmail นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะนะครับหน้านี้นะฮะเพื่อนๆขยะเราจะเยอะมากเลยนะฮะ นี่นะครับอันนี้ผมลบไปแล้วประมาณสองร้อยนะฮะผมมีอยู่สาม Gmail ทั้งหมดฮะ เนี่ยฮะ ไม่ว่า TikTok นะฮะที่เราเล่นนะฮะข้อความ จดหมายที่ทาง Facebook ส่งมาหรือทาง TikTok หรือว่าข้อความหลายๆอย่างนะฮะ ที่เราสมัครผ่าน Gmail ก็จะเป็นจะส่งข้อความมาหา Gmail เรานะเต็มไปหมดเลยเป็นร้อยๆเลยนะ ผมก็จะพาเพื่อนๆไป ไปลบออกนะฮะ เมื่อกี้ผมลบ Gmail ในส่วนตัวนะที่ เราใช้ ผ่าน Gmail นะฮะไม่ว่าแต่ข้อความทั้งหลายนะที่เราลบออกไปแล้วชุดหนึ่งในเหลืออีกชุดหนึ่งของโซเชียลที่เราเล่นนะ เนี่ยทั้งขยะ เนี่ยเพื่อนๆยังเต็มอยู่เลยนะ ข้อความที่ส่งมานะ เราจะพาไปเริ่มเลยนะครับ Gmail ของเรานะครับ นะครับ จะพาเพื่อนๆเข้ามาที่ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆสักครู่นะครับ นะครับ Google Chrome นะ ไปที่ Google Chrome ก่อนนะ นะครับ จะมาหน้านี้เราก็กดเข้าไปที่ ค้นหานะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่า Gmail เนี่ยผมพิมพ์ไปแล้วนะผมจะกดเข้าไปที่ Gmail นะพิมพ์พิมพ์หา Gmail ฮะ มันจะขึ้นมา หน้านี้นะฮะหน้าเลขลักษณะนี้จะเป็นตัวตัวเมลตัวนี้ ข้าง ข้างขวาของผมนะข้างซ้ายนี้เราก็ติ๊กไปที่ Gmail ตัวแรกเลยนะ ครับรอสักครู่มันจะขึ้นมาหน้านี้นะฮะ เพื่อนๆจะขยายให้ดูนิดหนึ่ง มันจะขึ้นมาลงชื่อใช้เข้า Gmail นะฮะนี่จะเป็นระบบ คอมพิวเตอร์ Android iPhone iPad เนี่ยนะมันจะขึ้นมาหน้านี้ก่อนนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาตรง หน้าตรงนี้นะนี่ฮะตรง Gmail นี่ครับตรงนี้จะเป็นรูปของเรานะจะเป็นโปรไฟล์ของเราบางท่านก็ตั้งโปรไฟล์เป็นรูปบางท่านก็ไม่ได้ตั้ง เรามาตรงหัวมุมด้านขวามือที่เขียนว่า Gmail นี่นะครับกดเข้าไปนะ กำลังโหลดอยู่นะฮะ เนี่ยจะเป็นรูป Gmail ของเราขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ รอสักครู่นะครับ รู้สึกว่าโหลดช้าเหลือเกินนะครับมาแล้วนะครับ จะเป็นในหน้าของที่เราจะไปเข้าจะเข้าไปลบนะเดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนๆดูนิดนึงนี่นะครับ มันจะมาในรูปแบบอย่างนี้นะ นะครับ Gmail ที่ ที่เราเล่นนะฮะมันจะขึ้นมาปรากฏตรงนี้นะ อันนี้ผมลบหน้าหลักไปแล้วนะมันจะเหลืออยู่ โซเชียลนะตรงนี้นะผมยังไม่ได้ลบนะฮะเป็นร้อยๆเป็นสองร้อยกว่านะ เพื่อนๆก็ พอลบ Gmail ส่วนตัวเสร็จ ที่ข้อความส่วนตัวนะครับ อันนี้จะเป็น Gmail ของโซเชียลที่เราเล่นนะฮะไม่ว่า TikTok ไม่ว่าแต่ Facebook ไม่ว่าแต่ YouTube Google อะไรพวกนี้นะที่เราสมัครไว้ก็จะส่งผ่าน Gmail มาตรงตรงนู้นเราลบหมดแล้วแต่นี้จะเหลือทางโซเชียลนะเนี่ย กดไปที่ตรงโซเชียลนะครับ จะออกมาหน้านี้นะฮะโซเชียล นี่ฮะที่เราเล่นเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เราต้องมาลบออกเราต้องมาติ๊กอย่างนี้ก็ได้นะฮะติ๊กทีละตัวขึ้นสีฟ้า แต่เรามาลบทีสามสิบข้อความไปเลยนะฮะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้สี่เหลี่ยมบนกดสี่เหลี่ยมตัวบนนี้นะเนี่ยนะครับ แล้วเพื่อนจะเห็นรูปขยะไหมครับ ปึ๊บ นะครับ มันจะขึ้นมาสีฟ้าอย่างนี้หมดเลยนะอันนี้กำลังโหลดอยู่โหลดลบนะฮะ เนี่ยนะสีฟ้าประมาณสามสิบข้อความนะ นะลบไปแล้วนะครับเพื่อนนี้ยังเหลืออยู่อีกนะยังเหลือที่ เต็มไปหมดเลยนะ เราก็มากดตรง ปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้ใหม่ถังขยะก็จะขึ้นมาแล้วก็กด ระบบก็จะกำลังโหลดนะลบ นี่นะกำลังขึ้นสีฟ้าที่เราติ๊กเมื่อกี้นะติ๊กขึ้นเนี่ยลบไปหมดแล้วนะ เราก็มากดใหม่นะ ลบทีละยี่สิบสามสิบข้อความกดลบไปครับ ระบบก็กำลังโหลดลบให้อยู่นะครับ บางท่านก็เล่นมาเป็นปีนะไม่เคยเอาออกเลยเต็มไปหมดเลยครับ ข้อความทาง Gmail นะ เราก็มากดลบใหม่นะครับ ลบไปเรื่อยๆจนหมดนะฮะ เพราะผมเล่นผมไม่ค่อยได้ลบเลยนะหลายเป็นปีแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปในกล่อง Gmail ของเราแล้วก็ลบนะฮะ ข้อความที่เราไม่ได้ใช้แล้วไม่สำคัญแล้วนะฮะ นะครับ กำลังโหลดอยู่นะฮะเนี่ย Messenger Facebook พวกนี้นะฮะ เพื่อนๆที่ส่ง Messenger มาก็จะมาขึ้นนี่หมดเลยนะ นะครับ สำหรับกรณีที่เพื่อนๆที่ตั้งข้อมูลเกี่ยวกับ การส่งข้อความมาทางผ่านเมลนะฮะ นะครับ ผมยังลบไม่หมดเลยฮะ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รู้นะเอาไปใช้นะฮะ ให้เกิดประโยชน์ให้ลบออกจากเครื่องนะ มันจะได้ไม่สะสมเยอะนะ นะครับก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ